ชาวเวียดนามคอมเมนต์ การท่องเที่ยวไทยยังตามหลังเวียดนาม มันจริงแท้แค่ไหน ถ้าเอาแบบไม่อวยใคร กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ การท่องเที่ยวถือเป็นด้านที่ไทยไม่ควรตามหลังใครเลย มีผู้ใช้ทวิตรายหนึ่งแต่ไปท่องเที่ยวทางเรือจากเมืองฮานอยจนถึงฮาลองเบย์พบว่าภาคการท่องเที่ยวเวียดนามทำได้ดี และไทยยังตามหลังอยู่มาก เขาได้เล่าว่าโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามเนี่ยพัฒนาไปกว่าไทยมาก ในทริปที่ฮาลองเบย์ก็มีเรือยอชต์หรูๆเต็มไปหมดหรูหรากว่าเรือยอชต์ที่เขานั่งอีก ส่วนของไทยเนี่ยมีแค่เรือสปีดโบ๊ทกับเรือไม้สำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้น เวียดนามมีโครงข่ายมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมโยงสถานที่ต่างๆ ได้ดีมากๆ ไทยมีแค่หนึ่งมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมกรุงเทพกับพัทยาเท่านั้น อันนี้ไม่จริง แสดงว่าไม่อัปเดตเลยว่าไทยเนี่ยเริ่มมีมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆแล้วนะฮะ อาจไม่น่าฟังมากนัก เขาเล่าว่าไทยเนี่ยไม่ได้พัฒนาขึ้นมากนัก มีบางอย่างที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาไทยได้คือชีวิตกลางคืนและ sex workers ไทยควรจะมีแผนแบบเวียดนามเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรายได้สูงๆนะฮะ วีซ่าของเวียดนามก็สะดวกสำหรับการอยู่ระยะยาวมาก ส่วนของไทยซับซ้อนและอาจกลายเป็นช่องโหว่ให้เกิดการทุจริตได้ อันนี้เป็นความเห็นจากคนคนเดียว มันจริงแท้ไหมครับ ขอแค่แบบไม่อวยนะ ใครมีข้อมูลเอามาสู้หน่อยนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เอาแค่ข้อหนึ่งเนี่ยก็มั่วแล้ว เรือที่ฮาลองเบย์คือเรือที่เป็นโรงแรมในตัว แต่ดันเอามาเทียบกับสปีดโบ๊ทตลกสิ้นดี ถ้าจะเทียบมันต้องเทียบกับเรือและเทียบกับเรือ liveaboard ที่มีอยู่ในไทยมากมาย เอาแค่ที่พัทยาแล้วกัน เรือยอชต์จอดอยู่ที่ท่าไม่รู้กี่ร้อยลำนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มอเตอร์เวย์เขาดีจริง เส้นไปฮาลองคือถนนดีเลย รถก็จำกัดความเร็วเข้มงวด ของบ้านเราเนี่ยเป็นเส้นไปพัทยาดูโทรมจริง แถมสะพานบางช่วงเยอะ ขับทีเป็นลูกระนาด แนวอย่างว่าเวียดนามก็มี ถ้าโฮจิมินห์ก็ย่านเจแปนทาวน์นั่งเรียกลูกค้าหน้าร้านกันเป็นแถว ของเวียดนามมีทำออนไลน์ได้ง่าย ถ้าอยากอยู่ถึง 90 วันก็จ่ายไม่เท่าไหร่ ของไทยเหมือนอยู่ได้ 30 ต่ออีก 30 แต่หลังจากนี้ก็ต้องออกไปประเทศรอบนอกแล้วค่อยกลับมาเข้ามาอีก แต่ใดๆคือไทยมีวีซ่าแบบอื่นให้นักท่องเที่ยวได้เลือกมากกว่า อย่างวีซ่า retirement อย่างเงี้ย เวียดนามยังตามเราไม่ทัน การซื้อครอบครองคอนโดของไทยก็เปิดให้ต่างชาติซื้อได้ ของเวียดนามถึงซื้อได้ แต่ตัวเลือกก็น้อยและแพงกว่าไทยมากๆนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ถ้าด้อยกว่านักท่องเที่ยวเราแซงเวียดนามละ คนในทวิตบางคนก็แค่หาเรื่องด้อยค่าคนไทย ตรงๆนะ กรุงเทพมีรถไฟฟ้าหลายสายมากๆ ทางด่วนก็มาก ถึงมอเตอร์เวย์จะน้อย แต่ถนนทางดีกว่าเวียดนามมากๆ เรื่องเรือยอชต์ไทยเองก็มีให้เช่ามากมาย ถ้าเงินถึงก็ไปดีนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เรื่องการท่องเที่ยวสิ่งเดียวที่เวียดนามทำได้ดีกว่าไทยคือภาครัฐ ตัดสินใจพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้เร็วกว่า ยอดเขาฟานสีปานที่ซาปา บานาฮิลที่ดานัง ฮาลองเบย์ ดาลัด สะพานมังกรพ่นไฟ แล้วก็หลายๆอย่าง เขาใช้เวลาสร้างเดี๋ยวเดียวเอง ทำแล้วดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องนึง ส่วนของไทยเนี่ยมีแต่เอกชนที่ทำกันเองเล็กๆน้อยๆ จุดท่องเที่ยวหลักดอยอินทนนท์ เขาภูกระดึง เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย สภาพยังเหมือน 20-30 ปีที่แล้วอยู่เลยนะฮะ ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ญี่ปุ่นมีพิธีชงชาเอาไว้รับแขกเกาหลีใต้ก็พยายามมาหลายปีมากแล้ว ว่าตัวเองก็มีการเสิร์ฟชาเอาไว้รับแขกที่ประณีต จีนมีวัฒนธรรมชาที่หลากหลายไปตามภูมิภาคต่างๆ ทีนี้เวียดนามก็เตรียมประดิษฐ์พิธีชงชาเสิร์ฟชาของตัวเองเอาไว้เถอะ จะชูใบชาผสมเกสรตัวผู้ของดอกบัวหลวงก็ได้นะ จริงๆร้านน้ำชาของเวียดนามเองที่เป็นร้านนั่งยอง นั่งก้ม นั่งก้มนะฮะ ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของเวียดนามนะครับ เคยไปโซนเวียดนามเหนือพวกฮานอย ซาปา ฮาลอง ปิงปิง บอกตรงๆว่าเฉยมาก รถก็ขับชิงฉับ นั่งจนเมื่อย ฮาลองทะเลไม่สวยเลย ไม่ได้เขียวมรกตสะท้อนแสง น้ำไม่ได้ใสเหมือนทะเลไทย เอาไว้แค่ล่องเรือนั่งชมวิวเขา ลงเล่นก็ไม่ได้ กระบี่ไทยครบรสกว่า ทางด้านวิวเขาหินปูน หรือมีจุดดำน้ำ หรือจุดลงเล่นน้ำได้ ประทับใจแค่ซาปา เพราะความหนาว เพราะเมืองไทยไม่มีอากาศหนาว แค่นั้นแหละ เอาอีกความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะ ในส่วนของการท่องเที่ยวด้วยเรือของไทยเอาเฉพาะฝั่งอันดามัน จังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาตรัง ทุกวันนี้มีเรือทั้ง liveaboard และเรือยอชต์หลากหลายแบบให้ชาร์เตอร์นะฮะ จริงๆลึกๆก็มีเรือระดับซุปเปอร์ยอชต์ที่เจ้าของปล่อยให้เช่าเฉพาะคนรู้จักค่าเช่าวันละหลักล้านด้วย ซึ่งเรือเจ้าหญิงน้อยก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการท่องเที่ยว ซึ่งการท่องเที่ยวหลักเป็นการดำน้ำแต่ก็มีบริการให้เช่าสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย จะบอกว่าไทยเนี่ยมีแค่สปีดโบ๊ทกับเรือไม้ มันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ